นะครับ ตัวนี้เป็นแร่ธาตุที่ทำให้กล้ามเนื้อเรายืดหดขยายได้ดี ไม่เป็นตะคริวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปที่สำคัญตัวแมกนีเซียม แมกนีเซียมช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยในเรื่องของการลำเลียงเม็ดเลือดนะฮะ ช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานร่างกายแข็งแรง มีธาตุเหล็กเราได้ยินบ่อยใช่ไหมธาตุเหล็ก ในผักสีเขียวทุกชนิดมีธาตุเหล็กเหล็กจะเป็นตัวที่เสริมสร้างให้ไขกระดูกของเราสร้างเม็ดเลือดแดงที่แข็งแรงใช่ไหมครับ แล้วเราคงจะได้ยินคำว่าแคลเซียม แคลเซียมมีเยอะในนม นะครับในผักสีเขียว แล้วแคลเซียมตัวนี้ทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง ฟันแข็งแรง กระดูกแข็งแรง นะครับ แล้วก็มีฟอสฟอรัสตัว พี แคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง นะครับ แต่ฟอสฟอรัสทำให้กระดูกแข็งแกร่ง เข้าใจคำว่าแข็งแรงกับแข็งแกร่งนะครับ แข็งแรงก็หมายว่าแข็งแบบแก้ว